สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแบตเตอรี่เสียนะครับ กรณีของแบตเตอรี่เสียเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใช้มิเตอร์วัดได้เลยนะครับ ของลูกนี้ก็คือว่าแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราใช้มิเตอร์วัดเนี่ยไฟขึ้นเต็มนะครับ ไฟขึ้นเต็มแต่มันไม่มีไฟนะครับ ก็คือแบตเตอรี่เสียนะครับ อันนี้ผมจะใช้มิเตอร์วัดนะครับ ตั้งย่านไว้ที่ 20 DC นะครับ 20 DC ผมจะใช้ขั้วจี้ลงไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า 12.19 โวลต์นะครับ ไฟแรงเลยทีเดียว 12.19 โวลต์นะครับ อันนี้คือใช้มิเตอร์วัดนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้หลอดไฟวัดเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หลอดไฟวัดดูนะครับ ใช้หลอดไฟวัด เห็นไหมครับ ใช้หลอดไฟวัดแล้วนะครับ หลอดไฟไม่มีไฟเลยนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่เสียนะครับ มันมีโวลต์ก็จริง แต่ว่ามันไม่มีไฟนะครับ แบบนี้ต้องเปลี่ยนลูกใหม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้นะครับ ลูกที่เราใช้ กันอยู่ทั่วไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าสภาพดีอยู่เนี่ย มันจะมีไฟนะครับ ไฟขึ้นแบบนี้เลย นะครับ เราจะมาวัดไฟลูกนี้นะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ลูกนี้เราได้อยู่ที่ 11.7 โวลต์นะครับ 11.7 โวลต์นะครับ ใช้ได้เป็นปกตินะครับ ไฟอ่อนนิดนึงนะครับ แต่ก็มีไฟอยู่นะครับ ลูกนี้นะครับ มิเตอร์วัดแล้วนะครับ ไฟขึ้นดีนะครับ ไฟขึ้นดีแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเคยเจออาการแบบนี้ไหมครับ อันนี้คือว่าแบตเตอรี่เสียแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้มิเตอร์วัดอย่างเดียวได้นะครับ ต้องใช้หลอดด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ กรณีที่เรา ชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่แล้ว เราเช็คดูแล้วนะครับ ไฟเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเอาไปใส่รถปุ๊บ มันก็สตาร์ทไม่ได้อยู่ดีนะครับ ให้เราเอาหลอดไฟเช็คด้วยนะครับ หลอดไฟเช็คด้วย ถ้าเกิดว่าหลอดไฟมันไม่สว่าง มันไฟหรี่ๆไฟไม่จ้านะครับ ให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้แบตเตอรี่เสียนะครับ อาการแบบนี้เจอไม่บ่อยนะครับ แต่ก็เจออยู่นะครับ บางลูกนี้ก็คือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับ สภาพยังใหม่อยู่ใช้แค่ปี 2 ปี แต่ก็เสื่อมนะครับ แผ่นธาตุข้างในมันเสียนะครับ ก็จะได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจออาการแบตเตอรี่เช็คมิเตอร์ ด้วยมิเตอร์แล้วไฟขึ้นนะครับ แต่เช็คด้วยหลอดแล้วไม่ขึ้นให้เราทิ้งได้เลยนะครับ ห้ามเอามาใช้เด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับ